สมัยนี้นะคะ ใครก็ตามนะคะที่ทำงาน หารายได้แต่มีรายได้แค่ทางเดียว แป้งถือว่าอันตรายมากเลยนะคะ คุณลองดูช่วงโควิดที่ผ่านมาสิคะ บริษัทใหญ่ๆที่มีความมั่นคง แต่ได้รับผลกระทบจากโควิด รายได้ไม่เข้ากำไรไม่มี สิ่งที่บริษัทเหล่านี้ทำนะคะ ก็คือการ lay off พนักงานค่ะ เพื่อลดต้นทุน ตัวคุณนะคะทำงานให้บริษัทอยู่ดีๆนะคะ ก็กลายเป็นคนตกงานไปซะงั้น ทั้งๆที่คุณเนี่ยต้องตื่นแต่เช้าเพื่อไปทำงาน ฝ่าดงรถติดเพื่อไปให้ทัน 8 โมงเช้าตอกบัตรเข้าทำงานนะคะ นั่งอยู่ในออฟฟิศด้วยความเครียด ทำงานทำงาน บางวันเนี่ยวุ่นวายมากถึงขนาดข้าวกลางวันก็ยังไม่ได้กิน เลิกงาน 5 โมงเย็นก็ต้องฝ่ารถติดเพื่อกลับบ้าน บางวันก็ต้องทำโอที เหนื่อยมาก เหนื่อยแทบตาย แต่วันนี้บริษัทเชิญคุณออก แป้งนะคะ เคยได้พูดคุยกับคนที่แบบ มีลักษณะแบบนี้นะคะ สิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดเลยนะคะ ก็คือเวลา เวลาที่จะได้กลับไปอยู่กับลูกๆ กลับไปอยู่กับครอบครัว ได้ดูแลลูกมากขึ้น ได้สอนหนังสือลูก ได้พาลูกไปโรงเรียน ได้ส่งลูกลงไป ได้รับส่งลูกไปโรงเรียนนะคะ หรือ อยากจะมีเวลานะคะ อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ ได้ดูแลคุณพ่อคุณแม่ หรือเวลาที่อยากจะไปเที่ยวอย่างสบายใจ ไม่ใช่ ต้องไปเที่ยวในช่วงวันหยุดยาว ไปแย่งกันกินแย่งกันเที่ยว อยากไปเที่ยวแบบสบายๆ ไม่ต้องไปแย่งกับใคร วันนี้นะคะ ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้อยู่นะคะ แป้งมีโอกาสมานำเสนอค่ะ การเป็นตัวแทนประกันชีวิตสมัยนี้นะคะ ไม่เหมือนสมัยก่อนค่ะ เพราะสมัยนี้นะคะ เรามี Facebook เรามี IG เรามี TikTok และในอนาคตก็ไม่รู้จะมีอะไรที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาอีก ตอนนี้ก็มี Meta เข้ามาแล้วที่ว่าเป็นแบบโลกเสมือนจริงเข้ามาแล้วนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ เทคโนโลยีเหล่านี้นะคะ จะช่วยส่งเสริมการขายของเราให้ง่ายขึ้นนะคะ ช่วยทำให้เราสามารถเจอกับลูกค้าได้ง่ายขึ้นค่ะ อย่างต่อมานะคะ ก็คือคนสมัยนี้นะคะ ฉลาดเก่ง คนสมัยนี้นะคะ เข้าใจว่าประกันคืออะไร ประกันช่วยอะไรเขาได้บ้าง ทำไมต้องทำประกัน ลูกค้าแป้ง90%เลยนะคะ แป้งไม่ต้องมานั่งอธิบายเลยว่าทำไมคุณต้องซื้อประกัน ประกันคืออะไร ค่ารักษาพยาบาลคืออะไร แป้งแทบไม่ต้องอธิบายเลยค่ะ แล้วยิ่งช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะ ก็ช่วยส่งเสริมเรื่องนี้ด้วย คุณจะเห็นว่าคนเนี่ยให้ความสนใจกับประกันมากขึ้นเยอะเลยค่ะ อาชีพตัวแทนประกันนะคะ ไม่มีเบี้ยเลี้ยง ไม่มีคำว่า 8 โมงเช้า 5 โมงเย็น ไม่มี OT แต่สิ่งที่คุณจะได้คือรายได้ที่ไม่จำกัด โบนัสทุกไตรมาส และเที่ยวต่างประเทศฟรีทุกปี สิ่งที่คุณต้องทำก็คือความขยัน อดทน และใฝ่หาการเรียนรู้ค่ะ งานประกันชีวิตนะคะ เป็นอาชีพที่รายได้ไม่จำกัด ไม่มีเพดาน มันเป็นงานที่คุณยิ่งทำมาก คุณก็ได้มาก ยิ่งคุณทำน้อย คุณก็ได้น้อยค่ะ มาร่วมงานกับแป้งนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับเลยค่ะ อย่างแรกเลย คือบริษัทกรุงไทยแอคซ่านะคะ เป็นบริษัท top 5 ของประเทศไทย คุณจะเห็นเลยค่ะว่ามีตัวแทนประกันนะคะ ที่ประสบความสำเร็จในอาชีพมากมาย แล้วมันเป็นการการันตีได้เลยว่าแบบประกันของกรุงไทยแอคซ่าไม่น้อยหน้าใครนะคะ อย่างที่สองนะคะ เรามีทีมงานนะคะที่เป็นมืออาชีพ คอยสอนผลิตภัณฑ์ แล้วก็ขบวนการขายหรือวิธีการขายนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการบริการหลังการขายให้ด้วยค่ะ อย่างที่3นะคะ ทีมงานของแป้งเนี่ย เราอยู่กันเป็นแบบครอบครัวค่ะ อยู่กันแบบพี่น้อง คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีอะไรก็คอย support กันและกันค่ะ มาร่วมงานกับแป้ง เราจะสำเร็จไปด้วยกันค่ะ แป้งจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ตอนนี้อยู่ที่คุณแล้วค่ะ พร้อมจะมาสำเร็จไปกับแป้งหรือยังคะ สนใจทิ้งเบอร์มือถือให้แป้งนะคะ แป้งจะติดต่อกลับไป เราจะได้พูดคุยรายละเอียดกันค่ะ